นี่คือพระธาตุบังพวนครับพี่น้อง มื้อนี้ได้มาไหว้พระธาตุบังพวนมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง เป็นพระธาตุเก่าแก่ สร้างในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเจ้า มาสร้างไว้ มีพระธาตุ ธาตุ เจดีย์ลูกหลายๆครับสร้างเป็นสถูปไว้ ครับพี่น้องสิพาไปเบิ่งหม้อง สำคัญ ของ บริเวณรอบๆเป็นพระเจดีย์ลูก ของพระธาตุบังพวน นี่ครับก็เป็นอีกอันนึง ที่สร้างไว้ ในสมัย เป็นพระสร้างไว้ก็สร้างไว้รอบๆอันนี้ก็เจดีย์รัตนจงกรมเจดีย์ ครับพี่น้อง หลายๆอันมา อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงครับเป็นเจดีย์ รัตน มัก รัตนคระเจดีย์นี่ครับ อันนี้อันนึงครับนี่เบิ่งไว้ มากราบมาไหว้ครับเพิ่งมีงานผ่านไป งานบุญเดือนสาม เทศกาลไหว้ นี่ครับ รอบ เป็นโบราณสถาน ศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนไปมากราบไหว้ เป็นอีกหม่องหนึ่งของจังหวัดหนองคาย อันนี้เจดีย์ลำดับ โพธิบัลลังก์ครับพี่น้อง โพธิบัลลังก์ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง เพิ่นว่าเจดีย์ ราชายตนะเจดีย์ครับพี่น้อง บริเวณรอบๆ ครับ เพิ่นว่าเจ็ด มหาศาสนะทั้งเจ็ด รอบ พระธาตุบังพวนพี่น้องนี่เห็นบ่ ผู้ขาพายบังเดี๋ยว นี่เป็น
สำบายดีบ่ค่ะ
พระพุทธรูปปางนาคปก
จ้า
พญานาค มุจลิน
เออสำบายเนาะอยู่พี่ดมก็สบายดี
พี่น้องได้นี่บังเอาไว้บังไว้นี่มากราบมาไหว้เด้อผู้ใดผ่านไปมาทางจังหวัดหนองคาย มากราบมาไหว้เอา อันนี้เป็นสระ สระ พญานาค มุจลินเนี่ยพี่น้อง สระน้ำ ผู้ชายสามารถลงไป ว่ายได้ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่หนึ่งที่เคยเอาเข้าไปถือน้ำพิพัฒน์สัตยา ในการ ในพระราชพิธี พระเจ้าเป็น นี่เป็น เจดีย์อชาปาละ นิ โคตรเจดีย์พี่น้อง ทั้งเจ็ดมีอยู่เจ็ด เป็น เอิ้นมหาสถาน สร้างไว้รอบๆเป็นบริวารของ พระธาตุบังพวน พี่น้อง ก็เลือกก็มากราบมาไหว้เอา เป็นมอง เป็นศาลาการเปรียญสำหรับทำพิธีสวดมนต์ของ พระสงฆ์สามเณร ของพระธาตุบังพวน ยังสามารถมาทำบุญได้ บุญประจำวันเกิด ทำบุญโลงศพไร้ญาติ สิขอจบอยู่หม่องนี้เลยพี่น้องเด้อ ขอทุกคนโชคดีมีชัย เจริญรุ่งเรืองมีโอกาสมากราบมาไหว้ สถานสำคัญทางศาสนาของชาวพุทธเฮาคือพระธาตุบังพวน อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะพี่น้องเด้อ